ฝ่ายเซียวจ้าน ตอนนี้เขากำลังอธิบายทัศนคติของพ่อและแม่ของหวังอี้ป๋อที่มีต่อเขาให้แม่ฟังโดยสังเขป จากนั้นเขาก็รอไม่ไหวที่จะแบ่งปันความรู้สึกที่เขามีต่อพ่อและแม่ของหวังอี้ป๋อให้แม่ฟัง และประโยคสุดท้ายที่เขาพูดก็คือ แม่ ผมเพิ่งรู้ว่าบ้านของหวังอี้ป๋อรวยมากๆ เป็นบ้านแบบวิลล่าและมีสามชั้น นอกบ้านก็มีป่ามากมาย หลังจากที่เซียวจ้านตื่นเขาก็ไม่เห็นหวังอี้ป๋อแล้ว ตอนนี้เขากำลังนอนอยู่บนเตียง หลังจากพูดจบเขาก็ดูเวลาในโทรศัพท์ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีจบแล้วพ่อแม่ของหวังอี้ป๋อต้องคิดว่าฉันขี้เกียจแน่เลยเซียวจ้านกระเด็นออกมาจากเตียงและลุกขึ้นโดยไม่สนใจที่จะคุยกับแม่ของเขาต่อ เขาสวมเสื้อถักคอสูงลายทางที่เขาสวมในตอนกลางวันและลุกขึ้นไปจากเตียง จากนั้นเขาก็มองหากางเกงขายาวในห้องที่มืดมิด แล้วหวังอี้ป๋อก็เดินเข้ามาพร้อมนมและผลไม้ เขาถามพี่ว่าลูกของฉันตื่นแล้วหรอ หิวหรือเปล่าเมื่อหวังอี้ป๋อวางของที่อยู่ในมือลง เขาก็เปิดสวิตช์หลักของไฟในห้องนอนขึ้นเซียวจ้านสวมกางเกงและเดินเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว เขาส่ายหน้าก่อนที่จะบอกว่า ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่ปลุกฉัน ปล่อยให้ฉันนอนขี้เกียจเหมือนหมูเลย หวังอี้ป๋อยิ้มก่อนที่จะโอบรอบเอวของเขา พวกเราไม่ใช่หมูเลยนะ แล้วพี่ก็ตอบว่า พวกท่านคงคิดว่าฉันขี้เกียจเหมือนหมูแน่ๆเลย แล้วน้องก็ตอบว่า พวกเขารู้ว่าเราไม่ได้พักผ่อนมาสองสามวันแล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แม่ของฉันหั่นผลไม้ฝากมาให้คุณด้วยนะ แล้วเซียวจ้านก็ถามว่าจริงเหรอ แล้วน้องก็ตอบว่า แล้วทำไมฉันต้องโกหกคุณล่ะ และเซียวจ้านก็ตอบว่าถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องแต่งตัวและลงไปเร็วๆ หวังอี้ป๋อบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆพ่อแม่ของฉันกำลังดื่มชาอยู่ข้างล่าง แล้วเซียวจ้านก็ถามน้องว่า แล้วพวกเขากินข้าวหรือยัง แล้วหวังอี้ป๋อก็ถามพี่ทันทีว่าท้องของคุณยังบวมอยู่หรือเปล่า เซียวจ้านส่ายหัวก่อนที่หวังอี้ป๋อจะสอดมือเข้าไปในเสื้อผ้าของเขา และลูบท้องของพี่อย่างซุกซน ให้ข้าดูก่อนว่าแตงโมยังสุกอยู่หรือเปล่า แล้วเซียวจ้านก็ตอบว่า นี่มือของคุณนี่หาเรื่องอีกแล้วนะ แล้วเซียวจ้านก็พูดคุยกับเขาว่า มีคนเคยบอกไหมว่าคุณหน้าเหมือนเครยองชินจังอะแล้วหวังอี้ป๋อก็ตอบว่า โอ้ใช่แล้ว <laughs> หวังอี้ป๋อเลียนแบบเสียงของชินจัง และเหยียดแขนส่งนมบนโต๊ะกาแฟให้เซียวจ้านฉันอุ่นนมมาให้คุณด้วยดื่มมันแล้วลงไปข้างล่างกันเถอะ และเซียวจ้านก็ตอบว่าดีมาก อี้ป๋อดีจังที่คุณอุ่นนมมาให้ฉัน เซียวจ้านเลียนแบบเสียงของหวังอี้ป๋อในตอนนั้น อาหารมื้อค่ำเซียวจ้านมีความสุขมากที่ได้กินอาหารฝีมือของแม่หวังอี้ป๋อ หลังจากทานข้าวจนหมด เขาก็สะอึกอย่างตรงไปตรงมา หวังอี้ป๋อกลืนบะหมี่แล้วหันไปมองพี่ จากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความตลก แต่หัวเราะออกมาไม่ได้ เพราะเส้นบะหมี่ยังคงอยู่ในปากของเขา และเซียวจ้านก็พูดขึ้นมาว่าฝีมือของคุณป้าอร่อยมาก ฉันมันโลภนิดหน่อย <laughs> แม่ของหวังอี้ป๋อยิ้มอย่างปลื้มปิติก่อนที่จะบอกว่าป้าคิดว่าคุณไม่ชอบบะหมี่ซีอีและเซียวจ้านก็ตอบว่าไม่ไม่ฉันกินบะหมี่ออกจะบ่อย และบางครั้งฉันก็ทำกินเองที่บ้านอย่างเช่นบะหมี่มะเขือเทศ และซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ พอเซียวจ้านพูดจบหวังอี้ป๋อก็พูดขึ้นมาว่าใช่พี่ทำบะหมี่อร่อยมาก แม่ของหวังอี้ป๋อรู้สึกประหลาดใจก่อนที่เขาจะบอกแม่ว่า แม่พี่จ้านทำอาหารอร่อยมาก ทั้งผัดผักทำซุปทำน้ำผลไม้ทำขนมปังกรอบทำได้ทั้งอาหารจีนและอาหารตะวันตก ไม่ถึงขนาดนั้นก็แค่อาหารปรุงเองที่บ้าน เซียวจ้านพูดขึ้นมาทันที เขากลัวว่าหวังอี้ป๋อจะพูดเชิดชูตัวเองมากเกินไป ทำไมพี่ถึงเจียมเนื้อเจียมตัวจังเลยล่ะพวกทาร์ตไข่และบิสกิตคุณก็เคยทำให้ฉันกินตั้งหลายครั้ง และเซียวจ้านก็ตอบว่านั่นไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นอาหารจีนและอาหารตะวันตก มันเป็นแค่อาหารว่าง เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆธรรมดาธรรมดา แล้วหวังอี้ป๋อก็ตอบว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะ มันวิเศษมากๆว่าฉันไม่สามารถอบทาร์ตไข่ได้ คุณไม่เห็นหรอว่าฉันอบแล้วมันเป็นยังไง หวังอี้ป๋อนึกถึงวันที่เขาทำทาร์ตไข่ไหม้ทั้งถาด จากนั้นเซียวจ้านก็ถอนหายใจออกมา และแม่ของหวังอี้ป๋อก็พูดขึ้นมาว่า ตอนที่เขายังเป็นหนุ่มเขาไม่รู้จักแม้กระทั่งการหั่นแตงกวาเลยด้วยซ้ำแม่และพ่อของหวังอี้ป๋อรู้สึกว่าเซียวจ้านเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองสูงมาก แถมยังรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาเคยทำซุปให้ลูกชายของฉันทานแล้ว และเขาก็เป็นเด็กผู้ชายที่หวังอี้ป๋อชอบ หวังอี้ป๋อเคยอธิบายตัวตนที่อ่อนโยนของเขาผ่านทางโทรศัพท์ให้ฉันฟังแล้ว และในตอนนี้ความประทับใจของฉันที่มีต่อเขาทั้งหมดมาจากตัวจริงของเขาเอง และเธอก็เข้าใจคำพูดของหวังฮั่นแล้วว่า ถึงเขาจะตัวเบามาก แต่เขาอุ้มหวังอี้ป๋อได้นะ ตอนนี้ฉันสามารถเข้าใจความหมายประโยคนั้นแล้วเขารักหวังอี้ป๋อมากเช่นกัน และเขากล้าที่จะมาเหอหนานเพื่อมาพบกับพวกเรา อีกทั้งยังสวมแหวนในมืออย่างไม่เห็นแก่ตัว และเขาก็ไม่คิดที่จะซ่อนตัวต่อหน้าผู้ใหญ่ นอกจากนี้ลูกชายของฉันก็จำรสชาติอาหารของเขาได้ เขาเต็มใจที่จะดูแลเซียวจ้าน อย่างเช่นอุ่นนม และพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับความภูมิใจ และฉันก็รู้ว่าอี้ป๋ออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา หลังอาหารมื้อเย็น เซียวจ้านเริ่มแบ่งปันงานอดิเรกบางอย่างกับพ่อและแม่ของหวังอี้ป๋อ และยังได้นัดหมายและทำสัญญาอาหารค่ำในวันพรุ่งนี้อีกด้วย
好烦又加班到很晚，你搭上空荡的地铁一直末班。好烦，很爱却要分开，恋爱谈不明白。好烦，接近理想好难，却又还很不堪，如何拥抱平淡？如果最难得到圆满，不如选择坦然。
若是月亮还没来，路灯也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀，吹着那一地树影温柔摇摆。
你总以为你不够好，不够苗条和美貌，可是完美谁能达到？做你自己就很好。烦恼烦恼永远太少，没有房车没有钞票，可爱你的人永远会把你当作心间珍宝。我也懂大多数的时候你只想逃离这世界，我也懂太多的情绪在一个人失眠的深夜。你可以是悲伤或者埋怨，但请不要放弃明天。这一直灰暗的世界，我想看见你的笑脸。
若是月亮还没来，路灯也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀，吹着那一地树影温柔摇摆。若是月亮还没来，路灯也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚
不然三层都没。
噜啦噜啦啦噜啦啦啦啦噜啦噜啦啦噜啦啦啦啦啦噜啦噜啦啦噜啦啦。